จากผลการศึกษาพบว่ามะเร็งหลายรูปแบบเกิดจากความโชคร้ายของคนไข้เองมากกว่าเกิดจากปัจจัยเสี่ยงค่ะ จากผลการศึกษาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ในสหรัฐซึ่งได้รับการตีพิมพ์ลงในวารสาร Science พบว่า2 ใน 3 ของมะเร็งชนิดต่างๆมีสาเหตุมาจากเซลล์ในร่างกายที่จู่ๆก็เกิดกลายพันธุ์ขึ้นมาซึ่งถือเป็นสาเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดมะเร็งมากกว่าปัจจัยเสี่ยงอื่นๆอย่างการสูบบุหรี่ ตามปกติเซลล์เสื่อมสภาพในร่างกายก็จะมีการผลัดเปลี่ยนเซลล์แทนที่เกิดจากเซลล์ต้นกำเนิดที่แบ่งตัวซึ่งการแบ่งตัวของเซลล์ต้นกำเนิดนี่เองที่อาจทำให้เกิดเซลล์การกลายพันธุ์ขึ้นมาจนทำให้เป็นเซลล์เนื้อร้ายหรือเซลล์มะเร็งขึ้นมาเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถหาทางป้องกันได้เลย ผลการศึกษาจึงสรุปได้ว่ามะเร็งรูปแบบต่างๆเกิดจากความโชคร้ายของคนไข้เองที่จู่ๆเซลล์ในร่างกายก็กลายพันธุ์จนกลายเป็นเนื้อร้ายเช่นมะเร็งสมองมะเร็งลำไส้เล็กและมะเร็งตับอ่อน แต่มะเร็งบางชนิดก็เกิดจากการดำเนินชีวิตที่ไม่เหมาะสมของคนไข้เช่นการสูบบุหรี่หนักก็อาจมีแนวโน้มเป็นมะเร็งปอดได้มากกว่าปกติหรือการเป็นมะเร็งผิวหนังเพราะเกิดจากการได้รับรังสี UV มากเกินไปหรือการเป็นมะเร็งลำไส้เพราะเกิดจากการกินอาหารที่ไม่ดีค่ะ